สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกรกฎประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ถึงวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์ที่ชาวกรกฎอาจจะเผชิญลมแรงนะคะ หรือว่าอุปสรรคที่เข้ามาพิสูจน์นะคะ ทำให้คุณต้องใช้ความคิด ใช้เหตุผลนะคะ ปัญญาที่มีอยู่ เพื่อแก้ไขปัญหาที่เข้ามาพิสูจน์นะคะเกี่ยวกับเรื่องของข่าวร้ายหรือว่าข่าวลือ เรื่องไม่ถูกใจหรือว่าความน่าหงุดหงิดรำคาญบางเรื่องก็ได้นะคะ ก็เข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นเป็นสัปดาห์ที่ต้องจัดแจงเรื่องของอารมณ์นะคะ แล้วก็ใช้ตรรกะใช้ความคิดค่อยๆคลี่คลายปัญหา บางรายมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงด้านหน้าที่การงานนะคะ มีการยุติเลิกลากันเกิดขึ้น หรือเปลี่ยนแปลงงานใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะเป็นช่วงที่ต้องคิดให้รอบคอบนะคะ เหมาะกับการเริ่มต้นเจรจาติดต่อสื่อสาร หรืองานที่ต้องวิเคราะห์แยกแยะต่างๆ บางรายก็มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องตำแหน่งการทำงานหรือว่าที่อยู่อาศัยที่อยู่ในการทำงานเป็นต้นนะคะ การเงินมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ระวังใช้จ่ายเกินตัวหรือว่ามีรายจ่ายเกินความจำเป็นนะคะทำให้ชาวกรกฎอาจจะเดือดร้อนภายหลังได้นะคะ ก็ค่อยๆคิดค่อยๆใช้จ่าย เรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับธาตุลมนะคะ ระบบทางเดินหายใจ โรคที่ระบาดอยู่นะคะ ก็ควรระมัดระวังการเดินทางในช่วงนี้นะคะ เรื่องของฝุ่นควันหรือว่าปอดหลอดลมต่างๆคนโสดสัปดาห์นี้นะคะ เป็นช่วงที่อาจจะมีความสุขกับชีวิตโสดนะคะ บางรายก็มีปัญหาส่วนตัว หรือว่ามีเรื่องที่ต้องจัดแจงก่อนนะคะ ความรักอาจจะไม่หวือหวามากนัก ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ เหมาะกับการปรับความเข้าใจ หาเวลาพูด หาเวลาเคลียร์ใจนะคะ อาจจะไม่ได้หวานมากนักในสัปดาห์นี้ เป็นเรื่องของเหตุ เรื่อง เรื่องของผลนะคะ การค่อยๆคิดเรื่องของหน้าที่การงานร่วมกัน หรือว่าปัญหาบางอย่างร่วมกันในสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ